เอ้า พี่พล พี่พลจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ รีกับคุณลุงเตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมแล้วนะคะ พี่พลก็รู้ว่าคุณพ่อคาดหวังกับเรื่องนี้มากแค่ไหน และพี่ก็รับปากคุณพ่อไปแล้วด้วย รียังจำได้อยู่เลย โอ้ยน้องลี น้องลีก็รู้ว่าพี่รับปากพ่อไปงั้นๆแหละ ก็ตอนนั้นคุณพ่อกำลังจะสิ้นใจ ใครจะไปกล้าขัดใจล่ะ ถ้าใครเป็นพี่ก็คงจะรับปากคุณพ่อไปอย่างนั้นอยู่แล้ว คิ้วคมขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ ด้วยรู้สึกขัดในอกในคำพูดของน้องสาว พลพัฒน์อุตส่าห์ไม่คิดเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ผู้เป็นบิดาจากโลกใบใหญ่ไปโดยไม่มีวันหวนกลับ และสิ่งที่เขารับปากไปส่งๆนั้น โดยที่ไม่คิดจะจริงจังนัก วันนี้น้องสาวสุดที่รัก กลับมาย้ำคำสัญญาให้เขาได้คิดอีกจนได้ แต่สิ่งที่เขาเลือกทำก็คือการยืนกระต่ายขาเดียว ว่าจะบอกเลิกคำมั่นสัญญาของผู้เป็นบิดากับเพื่อนรักของท่าน พลพัฒน์ยอมรับว่าถึงแม้นเรื่องราวของอดีตจะทำให้คนเรามีความสุข หรือมีความสำคัญกับใครบางคนมากแค่ไหน แต่มันก็เป็นแค่เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว เขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญและมีความหมายก็คือการที่เราควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ นั่นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ และสิ่งสิ่งนั้นก็คือปัจจุบัน คือผู้คนที่อยู่ตรงหน้า คือสถานที่ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ คือช่วงเวลาตอนนี้ นาทีนี้ เพราะเรามีความสุขกับมันได้วันนี้ โดยไม่ต้องรอให้กลายเป็นอดีตไปเสียก่อน น้องรีครับ พี่คิดว่าน้องรีคงเข้าใจพี่ในข้อนี้นะครับ และการที่ลุงนนท์ มาทวงคำสัญญาในครั้งนี้ รีไม่แปลกใจหรอกหรอว่าทำไมถึงมาเอาป่านนี้ ปล่อยเวลาให้เลยผ่านมาตั้งหลายปี นับตั้งแต่พ่อของเราจากเราสองคนไปโดยไม่มีวันหวนกลับ คิ้วเข้มขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ มองหน้าน้องรักอย่างหวังคำตอบ ค่ะพี่พล รีเข้าใจค่ะ คุณลุงก็คงจะรอเวลาให้ลูกสาวโตพอที่จะ สานต่อเจตนารมณ์ของคุณลุงกับคุณพ่อของเรา เห็นว่าเพิ่งเรียนจบชั้นมัธยมปลายเองนะคะ หืม ยังเด็กอยู่เลย พี่ไม่เอาด้วยหรอกพี่ไม่ชอบกินเด็ก รสนิยมของพี่ต้องสาวสวยวัยเลยเบญจเพส มาสักปีสองปี เป็นงานและไม่เรื่องมาก พี่ไม่ชอบงอนง้อใครโดยเฉพาะคนของหัวใจ ยิ่งเด็กสาวอายุน้อยๆ พี่ยิ่งไม่ชอบใหญ่ พี่ขี้เกียจคอยเอาอกเอาใจ และทุกวันนี้พี่ก็ไม่อยากจะหาห่วงมาผูกคอ ถ้าเกิดพี่ตัดสินใจแต่งงานตามข้อตกลงนั้นสาวๆที่อยู่ในสต็อกของพี่จะทำยังไง ถ้าพี่ต้องตัดสินใจแต่งงานอย่างที่น้องรีต้องการอีกคนน่ะ ถ้าพี่ตัดสินใจแต่งงาน พี่ก็อยากจะหยุดทุกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ก่อเกิด กับผู้หญิงหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงของพี่ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีความคิดในสมองเลยว่า พี่จะหยุดตัวเองในเรื่องนี้น้ำเสียงขุ่นเข้มขึ้นมานิดๆเมื่อคิดถึงอิสรภาพ ที่จะจางหายถ้าเขาตอบรับคำขอของน้องสาว เอาอย่างนี้ พี่เห็นแก่คุณพ่อที่ท่านทำทุกอย่างเพื่อเราสองคนมาตลอด พี่ว่า พี่ก็ไม่อยากให้ท่านต้องสะดุ้งกับคำปฏิเสธของลูกอย่างเราเรา ในขณะที่ท่านก็ไปสบายแล้ว คำมั่นสัญญาที่คุณพ่อได้ให้ไว้กับเพื่อนรักของท่าน ท่านก็ไม่ได้ระบุนี่ว่าคนที่ต้องแต่งงานต้องเป็นใคร ระหว่างน้องรีกับพี่ก็เป็นลูกของท่านเหมือนเหมือนกัน เอาเป็นว่าพี่ยกภารกิจนี้ให้น้องรีเลยแล้วกันนะ พี่รู้ว่ารสนิยมในเรื่องของหัวใจของน้องเป็นอย่างไร พี่คิดว่าดีเสียอีก ถ้าเกิดน้องรีแต่งงาน น้องของพี่จะได้มีคนมาคอยดูแล ไม่ต้องมุ่งแต่งานอยู่อย่างทุกวันนี้ และที่สำคัญไม่ต้องซื้อกินอีกต่อไปแล้ว พี่รู้นะว่ารีชอบออกไปผ่อนคลายในที่ที่อย่างว่าน่ะ แต่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ พี่เข้าใจ และก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดอะไรเลย ในความคิดของพี่ การที่เราทำงานหนัก ก็ต้องมีพักกันบ้าง นะนะนะ น้องรีนะ เรื่องนี้พี่ขอให้น้องรีรับไปเลยแล้วกัน พี่สัญญาว่าพี่จะทำหน้าที่ประธานบอร์ดของธนาคารให้หนักขึ้น งานที่น้องรีรับผิดชอบและทำแทนพี่มานานหลายปี พี่จะรับกลับมาและตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด จะตั้งหน้าตั้งตาเป็นผู้บริหารที่ดี ทำงานให้เต็มที่ ไม่ทิ้งภาระให้น้องรีต้องเหนื่อยใจอีกต่อไปแล้ว และจากที่น้องรีโหมงานหนักมานานหลายปี ต่อนนี้ไปพี่จะให้น้องรีได้พักเสียบ้าง คิดไว้เลยว่าจะไปเที่ยวไปฮันนีมูนที่ไหน หลังจากแต่งงานแล้ว จะไปนานแค่ไหน พี่ก็ไม่ว่าอะไรเลย หรือว่าอยากกลับมาทำงานตอนไหน เมื่อไหร่ ไว้ค่อยว่ากันอีกที ดีไหม น้องรี หนาหนาหนา น้องรี รับข้อเสนอของพี่ไปพิจารณานะครับ น้องรีต้องช่วยพี่ด้วยนะ พี่น่ะยังไม่อยากที่จะมีครอบครัวเลย ถ้าน้องรีรับปากพี่ พี่สัญญาว่าพี่จะเลิกเที่ยวเตร่ จะกลับมาจริงจังกับงาน และทำหน้าที่ที่เป็นหน้าที่ของพี่ให้ดีพร้อมให้จงได้ ดวงตาคู่คมฉาบฉายแววแห่งความมุ่งมั่นออกมาอย่างจริงใจ คาดหวังในใจอยู่ลึกๆว่าน้องสาวสุดที่รักจะเห็นด้วยในความคิดนั้นของตัวเอง พลพัฒน์เข้าใจดีว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา น้องสาวสุดที่รักของเขาได้ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นของเขา ต้องเป็นผู้สานต่อในฐานะ พี่คนโตของครอบครัว แต่การติดเที่ยวติดกินดื่ม ทำให้เขาละเลยหน้าที่และต้องเป็นภาระของน้องสาวเพียงคนเดียว ให้ต้องได้รับผิดชอบในหน้าที่อันหนักอึ้งนั้นแทน เฮ้ย พี่พลน่ะ พี่พลก็เป็นซะอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่อยากทำอะไร หรืออยากได้อะไร จะทิ้งให้รีตลอดเลย ดวงหน้างามขุ่นเข้มขึ้นมานิดๆ ด้วยเธอเองก็ไม่เคยชอบกับนิสัยข้อนี้ของผู้เป็นพี่ชาย มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ก็นะ ที่ผ่านมาเธอไม่เคย ที่จะปฏิเสธความต้องการของผู้ชายคนนี้ได้เลยแม้แต่สักครั้งเดียว แต่ก็เพราะรักนั่นแหละ คิดว่าพี่ของเธอก็คงจะดูออกว่าเธอรักและศรัทธาพี่ชายคนนี้เสมอมา แม้นจะมีอายุห่างกันแค่ปีเดียวเองก็ตาม เธอจำได้ว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงสายของเด็กสาวตัวน้อย พยายามเปล่งออกมาให้สุดเสียง เพื่อหวังให้ใครที่เดินผ่านมาได้ยิน ด้วยเด็กสาวพลัดตกลงไปในสระน้ำ หลังจากพยายามช่วยลูกแมวตัวน้อยที่ตกลงไปก่อนหน้า ที่เธอกำลังประสบเหตุการณ์เช่นเดียวกัน พอยื่นลูกแมวตัวน้อยถึงฝั่งได้ปลอดภัยแล้ว อาการของตะคริว ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดขึ้นกับเธอ ในขณะที่เธอเป็นถึงแชมป์กีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน ก่อนสติจะหลุดลอยจากการจมดิ่งของร่างลงใต้น้ำไปเรื่อยๆ ร่างบางก็ถูกช้อนอุ้มดึงเข้าหาฝั่ง ดันให้ขึ้นไปบนขอบสระ ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดของตัวสระเลยก็ว่าได้ ทั้งคนสวนและแม่บ้านช่วยกันอย่างขมีขมัน เพื่อจะช่วยให้คนที่เพิ่งประสบเหตุปลอดภัย น้องรี น้องรี รู้ตัวไหม เสียงคมเข้มดังขึ้นจนฟังดูคล้ายตวาดก็ไม่ปาน แต่สิ่งที่เขารับรู้ก็คือ ไร้การตอบสนองในคำเรียกขานนั้น ไวกว่าความคิดขั้นตอน ซี พี อาร์ จึงก่อเกิด แม่บ้านและคนสวนถอยห่าง เพื่อเหลือพื้นที่ให้เขาได้ทำการช่วยชีวิตเบื้องต้นได้อย่างสะดวกมากขึ้น แม่วง โทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า ตอนนี้เลยนะครับ ด่วนด้วย คำสั่งเฉียบขาด หลุดออกมา เพื่อทำลายความหวาดกลัว ของหญิงแม่บ้าน และเสียงนั้นก็ได้ผล เวลาล่วงผ่านไปไม่นาน น้องสาวสุดที่รักก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ สุดท้ายน้องของเขาก็ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ชื่อดังอยู่เป็นอาทิตย์ กว่าที่ร่างกายจะกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง จามจุรีรู้ดีว่าเธอเป็นหนี้ชีวิต ชีวิตที่เกือบไม่ได้ใช้อยู่ในโลกใบใหญ่ใบนี้ ถ้าเหตุการณ์วันนั้นไม่มีพี่ชายของเธอคอยช่วยเหลือ บางทีจามจุรีก็ไม่รู้ว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเธอจริงๆ สิ่งนั้นอาจจะคืองานที่ทำให้เธอมีความสุขกับผลสัมฤทธิ์ แทบจะทุกครั้งที่มันสำเร็จไปในทางที่ดีเสมอ จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของเธอเอง จามจุรี เธออยากจะตื่นขึ้นมาทำมันในทุกๆเช้า แต่ภาระที่หนักอึ้งที่เธอได้รับการเสนอจากพี่ชายสุดที่รัก มันจะเป็นการฝืนความรู้สึกของเธอหรือไม่ การที่คนเราทำในสิ่งที่รัก แม้นมันจะเหนื่อยอยู่บ้าง หรือต้องลำบากมากแค่ไหน เธอก็รู้สึกมีความสุขกับทุกๆหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ แต่สำหรับข้อเสนอใหม่ของพี่ชายนี้ เธอจะเชื่อได้หรือว่ามันจะเหมาะกับเธอจริงๆ และตัวเธอเองจะเป็นอย่างไร ถ้าตอบรับข้อเสนอนั้น หนาหนาน้องรีนะ please น้องรีต้องช่วยพี่ในข้อนี้นะครับ ดวงตาคู่คมหลีลงนิดๆเฝ้ารอคำตอบจากน้องสาว และเขาก็หวังว่าจะได้รับคำตอบรับเหมือนหลายๆครั้งที่เขาออดอ้อนน้องสาวคนนี้ออกไป เฮ้ย พี่พลน่ะ เฮ้ย ก็ได้ เดี๋ยวขอให้รีไปดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะ ว่าจะยังไง แต่ที่แน่ๆ รีก็ยังไม่รู้ว่าทางนั้นจะยังไงนะคะ คิดว่าคงจะยุ่งยากเอาการแหละ เพราะเห็นคุณลุงนนท์ว่านิสัยของลูกสาว ดื้อรั้นเอาการเลยค่ะ ไม่งั้นคุณลุงคงไม่วางแผนในเรื่องนี้เอาไว้อย่างนั้นหรอกค่ะ หืม แผน แผนการอะไรเหรอ น้องรี ดวงตาคู่คม มองหน้าน้องสาวสุดที่รัก ตาเขม็ง ด้วยอยากรู้ในความหมายของแผนการนั้น ชิ จ้างให้ก็ไม่บอก จมูกงามย่นเข้าหากัน ส่งให้ผู้เป็นพี่ยังนึกหมั่นไส้ ยกน้องเขาให้รีแล้ว เดี๋ยวรีจะเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ ว่าจะยังไง แต่ก็คงต้องตามน้ำกับแผนการของคุณลุงไปก่อนนะคะ เพื่อให้เจตนาของคุณลุงกับคุณพ่อเป็นไปอย่างที่ท่านทั้งสองต้องการจริงๆจามจุรีรู้ดีว่าในเรื่องเดียวกัน คนเราจะมองให้มันสุขก็ได้ จะมองให้มันเป็นความทุกข์ก็ได้ หรือว่าจะมองให้มันเฉยๆ เป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหนและใช้วิธีคิดแบบใดกับชีวิต เพราะเธอเชื่อว่าการเดินทางออกจากความทุกข์ เป็นหนทางที่ยั่งยืนมากที่สุด อาจจะอยู่ที่แค่ความคิดของเราเอง